เอา ก็ย่างไปน้ำไหหน้านะครับ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ท่วมอยู่ตอนบ่ได้หลายปานนี้ มันยังมีคูมีหยังให้เห็นอยู่ หน้าโอ้เถียงหน้าก็จะท่วมแล้วแต่นะ อุ้ยอืมปลาดครับมาแล้วอู้บอลพอดีโอ้ยเขาบ่วะ โอ้ยมันมีตัวไม้อยู่เด้โอ้ยมันโดดทั้งไตผมก็มี ปาดอัด อัด นั่นเห็นไหมแห่งคำแห่งถือกันวะ โอ้ยออกจ้อยตัวใหญ่ออกอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยยัง ตะเพียนตะเพียน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาเบิง ขอยกย่ออยู่ แม่น้ำสงครามนะครับน้ำ ออกแจง อีกมื้อนึงแล้วเนาะ น้ำหลายก็ปีกายนะครับหลายแห้งปีนี้ยังบ่มีท่าทีว่าจะลด พอเรือมาหับเนาะครับเนาะเพราะว่าเรือมาได้แล้วเนาะ เอาก็จะย่างไปเดี๋ยวเอาเอาของขึ้น เรือน้ำพ่อกัน ทำคุณพ่อกับแม่เนาะนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำจานจาน น้ำจานจานปลาบ่ค่อยถึกสะดุ้งแต่ว่ามันก็ เห็นน้ำมันก็ยกเลยคือเก่าละนะครับปลาบ่ถึกก็ได้ นั่งดีๆเด้อแต่ว่าน้ำให้หน้าก็น้ำบ่เลิกดอกไปน้ำให้หน้าเอานะ เดี๋ยวเต้จะย่างไปดอก เอา ก็ย่างไปน้ำให้หน้านะครับ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ท่วมอยู่ตอนบ่ได้หลายปานนี้มันยังมีคูมีหยังให้เห็นอยู่ อันนี้คือท่วมสุดแนวห้วยเลยนะครับเนาะ แต่ว่า ตะกี้น่ะหมู่บ้านมันบ่สูงมันก็จะ ล้นไปหาหมู่บ้านเนาะท่วมบ้านล่ะแต่ว่าปีนี้มันก็ บ้านมันเริ่มสูงขึ้นนะเขาเจ้าถมดินสูงเนาะ น้ำตรงนี้บ่ได้แห้งปานใดเนาะ อยู่นั่นแห้งโพด อืม ปลาคาบของคือโดด <laughs> โอ้ปลาขาวปลาขาว <laughs> โอ้ยน้ำแห้งครับ อันนึงโอ้ย ปีกายในน้ำยังไม่ได้ถ่วมคู่นี่ครับนี่เขายางมาได้ขี่รถลงมาได้ได้เย็นนี่คือแบบถ่วมเต็มที่แล้ว นะครับเนาะไปอยู่หมองที่เขายกสะดุ้งอยู่นั่น คงจะ นั่งบ่ได้เลยบ่มีหม่องนั่งเลยตัวนี้นะได้ยืนเบิดมือแล้ว ไอ้ปลาล่ามายกอยู่ปีกายเนี่ยปีนี้บ่มาเลยครับเพิ่นไปยกทางอื่นก็บ่อึดปลา น้ำท่วมน้ำหลากจังซี่ยกใส่ก็ได้นะครับ มีหยังน้อทางนี่ ตัวนี้ก็ยกได้เด้ครับนี่ ก็หน้านี้พอมายกอยู่มื้อเช้าแล้วครับมันบ่ถืกปลา ป๊าดโทษน้ำไหม เดี๋ยวของมาไปเถียงหน้าโอ้เถียงหน้าก็จะท่วมแล้วต้นนะคันว่าขึ้นอีกนี่ท่วมเถียงเลยตัวนี้โอ้หลายหลายพยายามปีน โอ้ยน้ำจนวันมาพี่เว้ยแห้งเลย เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแผนนะครับเนาะสะดุ้งตรงของเขามันบ่ มันบ่ถือปลาน้ำมันหลายนะครับ ผู้นาน้ำปลามันไปขึ้นทั้งขอบขอบฟังครับตรงหนทางพุ่นเนาะผู้ใดไปยกน้ำขอบขอบตรงขอบห้วยได้ก็จะถือปลาหลาย ได้เอานี่เนาะ เบ็ดซักมาซักน้ำบริเวณนี่แหละ ขอบไป ขอบปลาเขากับห้วยนี่เนาะขอบห้วยนี่มันจะมีพวกปลากระแยงปลาอย่างที่มันพัดมาน้ำหนามใหม่ๆนี่ นะครับเนาะ ก็ประมาณสี่สิบลังห้าสิบลังนี่แหละนะ รุ่นเบิ่งครับมันจะพอมีปลากระแยงได้อยู่ได้กินบ่ โอ้หญ้าหญ้าหลายโพด ยามนั้นปลดยาก เอออย่าไปน้ำน้ำเด้อ นะ น้ำแห้งอยู่บ่ได้แล้วปูหม่องนี่เคยยกได้ นี่เคยยกปลาได้ปีนี้ยกบ่ได้เลยครับแห้งครับ อ๋อถาน้ำรถตัวเนาะ น้ำขึ้นมันบ่ถือกันก็ต้องหาน้ำรถครับ บ่มีหยัง
ปลาน้ำแห้งมันต้านน้ำบ่ได้
แต่มันกระดอน
อืม ปลา
จักปลาอิหยังกิน
เค็งน้อยแหบเค็งน้อยน้อย มันกินบ่ได้
อืมหล่อน
โอ
อ๋อ
้
มาอยู่เว้ย ไข่แยง
คาบหญ้าขึ้นมาพร้อมเลย
นี่แหละครับตัวปลาถือเบ็ดซักเนาะ ไข่แยงหน่อย
ขึ้นมา
อุ้ย
โอ้
อืมปลาดครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พันพันพัน
กระโดดนั่นเดี๋ยวคนนึงบ่ค่อยพอมันเลย ฮะ อยู่บ่ล่ะฮะ รอดบ่
น่าจะรอดแล้ว รอดรอด
รอดบ่หอยไว้เนี่ย มันจะบ่ได้กินมาเนี่ย
โอ้
มันบ่มีปลามั้ง
พันลุ่มๆอยู่ แย่งครับ
อุ้ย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  ยังได้หน่อย
โอ้ขะแยง
นี่น้ำน้ำสังเกตเบิ่งน้ำคันบ่ไหลเชี่ยวนี่มันสิถูกปลาเดะ มันกินเหยื่อได้ง่าย น้ำไหลเชี่ยวนี่บ่ถูก
อ่ะเดี๋ยวผมกลัวสะดุ้งก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปพูนข้างใต้พุ่นมันจะเป็นคู่ห้วยอยู่ห้วย อ่ามันจะมีคลองน้ำไหลลงไปห้วยนะครับเนาะ เอาไปยกสะดุ้งแล้วก็ ปักเบ็ดอยู่ทางพุ่นนะน่าจะได้ ปลาอยู่ จอบบอนครับจอบบอนปลาเขียงหน่อยกับปลา ปลาขาว แต่ว่าก็บ่จำเป็นต้องจอบหรอกว่ามันน้ำไหลแห้ง น้ำหมุนเขายกโหลดถือแน่บ่ถือแน่แหละ อ่ะปลาเข็ง เข็งอ้อยต่อย ถ้าซ้ำนี้บ่คันได้ไปเฮ็ดหยังได้ดอกปลาเข็งบางคนมันก็ไปปล่อยบางคนก็ไปเลี้ยงไว้ใส่แหงบใส่เบ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ฮอดฮอดนาใส่ปลากดมันจะใหญ่บ่
ว้ายหันกินเนี่ยไปเรื่อยก็ใหญ่แล้วเนาะ
บ่ต้องให้มันกินเหยื่อซั่น
กินเนี่ยก็ตายเนี่ย
<laughs> มันจะจ่อย มันไปใหญ่แล้วมันก็บ่กินเด้ปลากด
อยากไปใหญ่กับสิตายเอาได้ น้ำเป็นแบบ นั่นน้ำอยู่ห้วยปลาขาวเต็ม โพแล้วนี่
น้ำลงก่อนก็ไปยกห้วย โอ้ยปลาเข็งหน่อย ตัวงามๆ
น้ำหนองหลวง
เอ้ปลาเข็ง
ยามปลาขาวมาก
อ้าวหยังตีหัวมันเนาะ
อืมผู้น่ะบ่อนทักคักอยู่ทางนี้ก็ดิ
ทับหัวมันตัวบักใหญ่
โอ้ขนาดเอาลงแล้วก็ยกก็ถือคือเก่า
ไหวโพด
บ่อนจังซั่นว่ามันฝูงตัว ละ
ออกแล้ว
ออกออกจังไดมันอยู่ในพะรุงอยู่โอ้
ออกแล้ว
สิได้แม่
ปลากระสู
จอบเอาจอบเอา
น้ำปลาขาว ขาวสุก
น้ำมันมาสองรอบสามรอบเนี่ยแต่ว่าบ่เคยท่วมจังซี่จักเที่ยเนาะ มีแต่นั่นมา น้ำไหลห้วยบัดนี้มันมาแบบน้ำท่วมเลยบัดนี้ถ้ามันมาน้ำท่วมแบบนี้จักรอบสองรอบนี่คือปลาได้ใหญ่นำทุ่งไร่ทุ่งนามันจะหลายกว่านี้อยู่ ขนาดน้ำบ่ท่วมปานใดเดะนี่ ท่วมมารอบเดียวมาแรงท่วมเลยบัดนี้ อึ๊บโอ้โหปลาขาวครับทาง โอ้ถือคือกัน ทางนี้โอ้ปักอยู่หัวพุ่น
น้อยยำอย่างเว้ย
เข่ง <laughs> มีเทียเว้ย เดี๋ยวพอนั่นมาแล้ว บ่ทันฮอดที่นั่น อ้าว โอ้ สามตัว ครับของนำ <laughs>
ของไปเฮ็ดหยังครับของ
มันบ่คันฮอดเด้พ่อมันสู้น้ำบ่ไหวให้มันบ่อนใกล้ๆสะดุ้งก่อน อือเป็นหมู่เป็นหมู่มาอยู่
บ่อนของมันอยู่ซื่อทั่วไป
นั่นละเอาแม่บัดนี้ เออเข้าแล้วมีหมู่บ่ทันละ เออ นั่นเด้
หมู่น้อย รัก
เออตัวใหญ่อยู่ปลาเข็ง เอาปลารดตัวน่ะ
หมดปลารดปลา
โอ้แม่นปลารด ปลาหักกล้วย
อะไรเนี่ยครับ
บ่ได้เอามาเนี่ยมา จับทีละหลายบ่บ่เข้ามือจักเทื่อบ่ได้จักเทื่อ จับทีละโตแล้วเร็ว โอ้ ไปยัง โอ้ตะเพียน
ตะเพียน
เพียนเอาอันนี้บ่มีปลาเข็งเลยบาดนี้ <laughs> มันจะมาเป็นหมู่ก็มาซุปปลาขาวนี่ ปลาเข็งบ่มีจักตัว
เอาเอา
ขาดหูขาด
มันตัวใหญ่ ที่ได้อยู่หมู่บ้านคือบ่ขาด ขาด
ไอ้พะ นี่น้ำหัวนี่ละตามแล้วตึ๊บ อื้อหืออื้อหือว้านเอาวะ
โอ้ โห
มาเป็นฝูงเลยบานนี่
เลย เมื่อกี้มันคง
โดนมาเป็นฝูงเทีย ยกถึกจังหวะมันสิดอกว่าน้ำมันก็หันมาเนาะ หาช่วงที่น้ำหันเข้า ตะเพียน
ตะเพียนสลิด
สลิด
เพียน
โอ้ งามอยู่
มันโดนเห็นตัวใหญ่มาเขียนอยู่ใช่อยู่เราได้ปิ้งได้ป่นอยู่
ใครอยู่ ว่าอยู่นี่ทุกปีคนหลายอยู่เดะปีนั้นมาโอ้เรียงแถวกันลากซาก
มันบ่อืดมองหา
หลายคนเลย
เอิดเอิด เออ
เราสิหลายเที่ยแล้วว่าอะไรเนี่ย เกือบตัวอยู่คู่เลย
อืมตัวงามอยู่
ตักเอา ก็คาหยังตักก็ได้ บ่บ่เบิดเครื่องโตมันเนาะมันก็ ดันออกข้างหลังแม่นบ่ล่ะได้ส่วนได้อุ้มหางมันไว้
ตอนที่ได้นะ
อืม
กินยาบ้า
อืมถืออยู่บัดนี้
อืม
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
เริ่มสิถูกบ่คำมาเริ่มสิถูกบ่
อืม ปลาขาว
เข้า เมียนอนน่ะเด้ เข้ามาเล่นแล้วเข้าไป ผมบ่นอนไปบ่นอนมันล่ะ
ปลาที่ใดครับโอ้ปลาเข็งปลาขาว เอองามอยู่ดอก
ตัวมันใหญ่ตัวนี้ กลายไปลงตัดมันแล้วมันก็เป็น
เป็นอีกที่
อืม อืมเหม็นเลย
อัด
อุ้ย
อัด
อุ้ย อุ้ย
นั่นเห็นบ่แห่งคำแห่งถือกยังวะ โอ้ย
ว่าสิไปนอนบ่แม่นตัวนี้
บ่นอนแล้ว
เฮ้ย
หาว
เอาอีกแม่
บ่เอาแล้ว ปล่อยไปบอกหมู่มา
ตัวนั้นบ่เอาบ่
เอาเอาคือเก่า
สี่ตายังบ่เห็นเบิดตา
คันเอาปลาหับของ ได้หลายถ้วยแล้วเดะเดี๋ยวนี้
เออมันอยากมันโทรมาก่อนก็สิไคอยู่ โทรมาก่อนน่ะมานำแล้ว
โดดน้ำตามตาม
อุ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อไป
เดี๋ยวน้ำไปหาพ่อก่อน
อู้บอลพอดีโอ้ยเข่าบ่วะ
โอ้มันบ่ทันได้ฮอด
โอ้ยมันมีตัวไม้อยู่เด้โอ้ยมันโดดทั้งไตผลก็มี
มันบ่ทันได้ขึ้นมาฮอดเดะหั่น
ปาดบ่มียังไงพุ่นอ่ะ ถืออยู่ อ่ะ ปลาขาวกับปลาเข็งนะครับ
ก็จุบจุบจั่งซี้
ลงรถมันตื่นหนีตัว
เอาอัน นั่นลง
โอ้ยออกจ้อยตัวใหญ่ออกโอ้ยตัวใหญ่อุ้ยยัง
อุ้ยปลายังเข้าปลายัง
ตะเพียนตะเพียนโอ
ปลายังปลายังบ่เข้าตักมัน้นี่
งามงามงาม นะ
โอ้ยมันบ่ได้เมียดินี่จักหน่อย
<laughs> เอาถึกแล้วถึกแล้ว
ทำมาลิ้นของใหญ่เลยเว้ย
ถึกสองตัวแล้วแม่
ได้สองตัวไว้อยู่นี่
สองตัวแล้วสามตัวแล้ว
โอ้
ตัวตัวบ่ใหญ่ดอกวะตัวบ่ใหญ่ซ้ำนี้
ทำปลาตุ๊ปองละ
หมอของทุกของนี่
มันจอบฟังตรงนี้มันได้ยินเสียงรถแล้วมันจำได้มันเอา
อืมปลาเข็ง สองตัว
เอาเอาเอาเต็มคอพอดีอีหยัง แก้วบ่ ตัวว่าตึกป่าอยู่ เขาเขาเฮ็ดรถเขากินก็ได้ ปลากระเทียมมันกระเทียมมันหลายเนาะ
เอาครับ รอบสุดท้ายจักรอบนะครับเราก็จะกลับแล้วล่ะเพราะว่าเอาเรือมาก็ได้พายเรือไปเอาของอีก นะมันค่ำแล้วได้ไปเฮ็ดแนวใหม่มื้อหน้ามาแต่เช้ามื้อนี้เรามาสวย ได้ปลาหลายอยู่นะครับมื้อหน้ามาแต่เช้ามันอาจจะถืออยู่ แต่เช้าเตรียมตัวมายกโอ้ปลาตัวงามอยู่เนี่ยเอาไปปล่อยมื้ออื่นก็ได้ อันนี้มันมีปลาเก่าที่เรายกอยู่หุ่นกลางนาหุ่นมันก็ได้ตายแน่นะครับเนาะเอาปลาซุ่มใหม่ๆบ่ตายดอกยกมื้อนี้ ยกอยู่ตรงนี้ มาอยู่นะครับทางผมมันก็จะยกเรื่อยๆแหละ ฮอดค่ำบ่ครับมื้อนี้
ไปกับเมื่อคือกัน
<laughs> มื้อก็เห็นงดแล้วเนาะ บ่ปานใดละเก็บของขึ้นเรือกลับก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศน้ำแกงน้ำหลากหลายปีครับกว่าจะมีจังซี่ปีกายนี่ก็ล้นอยู่ล้นห้วยแต่ว่าก็บ่ปานนี้เนาะอันนี้มันท่วมไปเบิดเลยนะ
อยากขี่เรือนำพ่อบ่
สี่ห้าปีเทื่อนึง
ขี่เรือบ่ได้เด้อ
เอ้ย
แม่แม่มาเอาปลาปลาให้
<laughs> เลี้ยวเบิ่งหน้าเลยวะ ฮะ ฮะเอ้ย เอ้ย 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 มาพี่มาพี่ โอ้ไปไป
ได้เอารถไป
ไปมาเร็ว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  ไป